สบายดีทุกคนเอาล่ะสำหรับตอนนี้นะกูเองก็กำลังเดินทาง เพื่อจะไปรับเอาเครื่องเนาะอยู่ที่บริษัทขนส่งสินค้าอ่าอยู่แขวงหลวงพระบาง ซึ่งกูเองก็ได้สั่งเนาะเป็นกล้อง GoPro ซึ่งเป็นกล้อง GoPro ตัวทำอิฐเนาะที่กูได้สั่งออกมาเพื่อว่าจะได้มาถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆลงช่องให้ทุกคนได้เห็นกันเพื่อความสะดวกหลายขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็กูได้สั่งอ่า GoPro นี้แม่นได้สั่งอยู่เว็บของรัชดาเนาะจากทางประเทศไทยอ่าที่ได้สั่งมาจากทางไทยหมดเลยทุกคนเนาะ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบว่าหนึ่งอาทิตย์เนาะก็ว่าได้เนาะที่ได้สั่งมาแล้วกูจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าการที่สั่งสินค้าจาก Lazada มาฮอดหลวงพระบางนี้เราจะได้เสียค่าใช้จ่ายนี่หลายน้อยส่ำใดเนาะหรือว่าจะได้เสียค่าฝากสินค้ามาฮอดหลวงพระบางนี้นะจะได้อ่าเสียเป็นเท่าใดเงินกีบเนาะส่วนอ่าราคาของกล้องที่กูสั่งซื้อนี่ก็บ่ได้แพงหลายเนาะตามงบประมาณ <laughs> ที่มีน้อยเนาะก็อยู่ในราคาพันกว่าบาทเนาะทุกคนประมาณพันกว่าบาทคันถ้าว่าตกเป็นเป็นเงินเอ่อเป็นเงินกีบเป็นเงินกีบก็จะอยู่ในประมาณพันบาทก็ประมาณอ่าล้านปลายเนาะประมาณล้านปลายก็กีบนั่นเองทุกคนเนาะเอาละตอนนี้เดี๋ยวกูจะพาทุกคนเดินทางไปที่บริษัทขนส่งสินค้านำกันเนาะไปเบิ่งกันว่าเราจะได้เสียค่าใช้จ่ายในการรับสินค้าในครั้งนี้นี่เท่าใดนั่นเองแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในช่วงแลงๆเนาะอยู่ที่แขวงหลวงพระบางก็เป็นช่วงระยะเวลาสี่โมงอ่าตอนแลงๆเนาะสี่โมงปลายอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเส้นทางอยู่ที่นอกตัวเมืองเนาะตอนนี้กูเองก็พยายามเว้นบนบนที่รถหลายเนาะเพราะว่าตอนแลงๆแบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็รถจะติดอยู่หลวงพระบางเนาะเยอะเพราะว่าเป็นโมงที่อ่านักเรียนพนักงานเนาะได้เลิกอ่าโรงเรียนแล้วก็เลิกการเลิกหยังมาจั่งซี้เนาะก็สำหรับบริเวณนี้เนาะก็เป็นในเส้นทางอยู่ในเขตนอกเมืองหลวงพระบางเนาะเป็นบริเวณที่จะมีตลาดเนาะชุมชนอยู่ในเขตนี้เนาะทุกคนอ่าตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาฮอดแถวเขตอ่าสามแยกบ้านนาสัมพันธ์นั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะตอนค่ำลงแลงอยู่ที่แขวงหลวงพระบาง เป็นช่วงที่เลิกโรงร่ำโรงเรียนแล้วก็เลิกการนั่นเองเนาะ ກໍຢ່າລືມກັນແລ້ວກັນເນາະ ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ກຳລັງຕິດຕາມรับชมคลิปนี้อยู่ปัจจุบันก็สามารถที่จะคอมเมนต์เนาะเข้ามาทักทายสบายดีกันได้เด้อนะ แล้วก็ถือว่าอยู่ในเส้นทางนี้เนาะจะเป็นเส้นทางเขตบ้านนาสัมพันธ์แล้วก็นาหลวงนั่นเอง ซึ่งอยู่ในเขตบริเวณนี้นะทุกคนจะสังเกตเห็นส่วนใหญ่ก็จะมีร้านค้าที่เป็นของคนจีนอยู่หลายพอสมควรเลยเนาะคันสิว่าก็คล้ายๆเป็น ไชน่าทาวน์เนาะของแขวงหลวงพระบางนั่นเองทุกคนเนาะบริเวณนี้ถือว่าเป็นเขตชุมชนของคนจีนเนาะจะอยู่หลาย เอาละสำหรับตอนนี้เนาะกูดเองก็ได้พาทุกๆคนมาอีกหนึ่งเส้นทางเส้นทางจุดบริเวณนี้เนาะก็จะเป็นเส้นทางที่อยู่ในเขตบริเวณตลาดสดของแขวงหลวงพระบางนั่นเองเนาะก็เป็นเขตบริเวณบ้านโพสีหรือว่าจะเป็นตลาดโพสีซึ่งอยู่ในจุดบริเวณนี้เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าอ่าต่างๆเนาะที่ว่าได้รวบรวมอยู่ในเขตบริเวณนี้ซึ่งว่าหลายๆคนที่จะมาจับจ่ายซื้อเครื่องของต่างๆเนาะอยู่ในแขวงหลวงพระบางก็ส่วนใหญ่ก็จะมาอ่าเส้นทางนี้แล้วก็จะแวะซื้ออ่าเครื่องต่างๆอยู่นี่เนาะก็จะมีห้างเกี่ยวกับขายเครื่องก่อสร้างเครื่องไฟฟ้าอ่าซึ่งว่าอยู่บริเวณนี้เนาะแล้วก็นี่ก็พวกเราก็ได้มาฮอดบ่อนเขตตลาดอ่าโพสีเนาะเป็นหนึ่งในตลาดสดอยู่ที่แขวงหลวงพระบางเอาล่ะตอนนี้เราก็มาฮอดจุดบริการขนส่งสินค้ากันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวสิซอกบ่อนจอดรถก่อนนะอึ๊บโอ้ยฝนตกเนี่ยอยู่นี่ก็จะมีฟู้ดแพนด้านำนะมีฟู้ดแพนด้าบริการอยู่ที่แขวงหลวงพระบางเอาล่ะสำหรับตอนนี้เราก็ฮอดสถานที่บ่อนส่งจัดส่งสินค้ากันแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดบ่อนจัดส่งสินค้ากันแล้วเนาะนี่ก็จะเป็นอ่ามีไซจัดส่งด่วนเนาะจะมีบริการ จะมีบริการจากไทยลาวจีนแล้วก็ลาวนั่นเองนะนี่เนาะก็จะเป็นบริเวณทางด้านใน นี่ก็จะเป็นบริเวณเนาะที่เรามารับพัสดุสิ่งของเนาะอยู่ที่มีไซจัดส่งด่วนนั่นเองทุกคน ก็สามารถที่จะฝากสินค้าจากทางประเทศไทยมาทางประเทศลาวได้เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เรายังท่าท่าพนักงานเนาะที่เพิ่นยังไปซีของกันอยู่ ว่ารอท่ารับเครื่องอยู่ตอนนี้เนาะ สี่พัน นี่เราได้แล้วทุกคนสำหรับเครื่องมาจากทางรัชดาเนาะมาฮอดหลวงพระบางเขาก็จะได้เสียค่าบริการเพียงแต่ สองหมื่นสี่พัน กีบนั่นเอง ปลายทางเนาะ ขอบใจ เอาละทุกคนสำหรับตัวนี้ก็ได้มาเป็นทีมหัวแล้วเนาะสำหรับเครื่องจากทางรัชดาเนาะที่กูได้สั่งอยู่ทางประเทศไทยก็ใช้เวลาเพียงแต่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นก็จะมาฮอดอยู่ที่หลวงพระบางเนาะโดยผ่านอ่าบริษัทเนาะจัดส่งสินค้าเนาะก็จะมีจากฝั่งไทยมาหาลาวนั่นเองทุกคนเนาะซึ่งว่าอ่าค่าบริการก็คืออันนี้เพิ่นจะคิดไล่แต่เฉพาะอ่าการเอิ้นว่าค่าฝากปลายทางเนาะก็จะเสียเพียงแต่ สองหมื่นสี่พัน กีบก็สำหรับตอนนี้เนาะเรามาเบิ่งสินค้าที่กูสั่งมาก็คือเป็นกล้อง GoPro เนาะเป็นกล้อง GoPro อันทำอิฐเนาะของกูเลยก็ว่าแม่นเพราะว่าบ่บ่ค่อยได้สั่งซื้อกล้อง GoPro เนาะอันนี้เป็นครั้งทำอิฐเดี๋ยวเบิ่งนำกันแตนจะทึกตามปกบ่เนาะนี่มาแล้วทุกคนโอ้นี่ได้แล้วเนาะเป็นกล้อง GoPro Action Camera มีระบบ Wi-Fi พร้อมเนาะแล้วก็ โฟร์ เค นั่นเองนะเดี๋ยวมาเบิ่งทางด้านในกันดีกว่าเนาะแอนแอนโอ้มีของแถมหลายอยู่เด้ทุกคนนี่จุดหลักเลยก็คือจะเป็นนี่เนาะ GoPro มีเคสมาให้พร้อมเลยเนาะเป็นกันน้ำพร้อมเลยนะทุกคนตัวนี้เนาะก็จะมีจอสกรีนทางด้านล่างแล้วก็จะมีจออ่าทางด้านหน้าเพื่อให้เราเบิ่งเวลาเราถ่ายทำคลิปเนาะแล้วก็อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสายเนาะที่เราอ่ามัดใส่ GoPro ติดกับคีมตัวนี้เป็นเคสใส่นี่เป็นค่าติดใส่ GoPro จับใส่ค่าเนาะอันนี้ก็เป็นเคสนอกธรรมดาทั่วไป โอ้ ได้อันแถมหลายอยู่เลยทุกคน ครบสุดเนาะ โอ้ มีรีโมท อืม มีรีโมทพร้อมเนาะ สามารถที่จะรีคอร์ดเป็นรูปแล้วก็วิดีโอได้เช่นเดียวกัน นี่ ได้หลายอยู่เด้ แล้วก็จะมี อันนี้บ่แน่ใจว่าแม่นหยังเนาะ ต้องได้ไปศึกษาคืนแล้วทุกคน แล้วก็มีปึ้มคู่มือในการนำใช้อีกเนาะ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในงบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ ที่กูสั่งอยู่ทางลาซาด้า ก็ถือว่าเดี๋ยวสิลองใช้เบิ่งว่าคุณภาพจะเป็นแบบใดเนาะ และการทำวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปเนาะที่กูได้ให้ทุกคนได้รู้ว่าอยู่ที่หลวงพระบางหรืออยู่ทางประเทศลาวจังซี่เนาะ ก็ถือว่าสามารถที่จะสั่งเครื่องกับทางประเทศไทย โดยเฉพาะก็แม่นทางเว็บของ Lazada ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็ใช้เวลาเพียงแต่ประมาณอาทิตย์ปลาย แล้วก็สำหรับค่าบริการนะปลายทางก็เสียเพียงแต่อ่า สองหมื่นสี่พัน กีบเนาะ ซึ่งว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้เนาะ บ่ถูกเกินไปแล้วก็บ่แพงเกินไปนั่นเองทุกคนเนาะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามกันแต่ต้นจนจบ ก็อย่าลืมที่จะฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องกูดเนาะ เพื่อต่อไปนี้เนาะได้กล้อง GoPro แบบนี้รับรองว่าอยู่ในช่องมีคลิปวิดีโอแบบหลากหลายกันเลยให้ทุกคนได้เห็นอย่างแน่นอนเนาะ สบายดี สวัสดีครับ